จ้าพี่น้องจ้ามาจีหมูน้ำยายด้วยจ้ากินจีหมูจ้าแรงนี้กินจีหมูจ้าย่างหมู <laughs> เกลือขี้เถ้าเกลือขี้เถ้าแคลเซียมหวานหวานจีหมูจ้าจีหมูยามแรงจ้าโอ้บรรยากาศหนูยิ้มหนูยิ้มว่าจะกินจีหมูว่าสั่นก็เลยไปซื้อหมูมาจีหนูยิ้มว่า
มันมีแม่และนี่
อันเลสนะ
โคงดูไปนั่น
โอ้ยจะกินโครงกระดูกมันเมดจ้าหนูยิ้มจะกินโครงกระดูกซี่โครงกระดูกมาย่างหนูยิ้มว่าแล้วมันเมดจ้า
เอามาปิ้ง
หมูก็ญาติกันซื้ออยู่
เอามาปิ้ง
ก็เลยได้แต่สามชั้นมายี่ย่างนี่สามชั้นมาย่างจ้ำแจ่วขมๆนี่จีหมูนี่จีหมูยามแลงจ้าเรื่องระเบิดลงเรื่องระเบิดอ้าวจีหมูยามแลงจ้า
เอาเรามานี่นี่
จีหมูยามแลงจ้านี่เดี๋ยวก็จีหอยอีกกินด้วยจีหอย
อืม
<laughs> จีหอยเชอรี่ลูกใหญ่ๆโอ้กินก็กินหนูยิ้มมา
กินไปกิน
เออจี่ไว้
จีหอยเชอรี่ ฮะ
จี่ไว้ให้มันสุกแล้วก็จึงซอยกิน
เออจีหอยเชอรี่ค่ะพี่น้อง
ที่ยอดเกิน
จีหมูแล้วไปจีหอยเชอรี่บาทนี้หนูยิ้มอยากจีหอยเออ
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มให้
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มให้ลุงไก่ทำน้ำจิ้มเพิ่มเนาะ
ไม่เอาเผ็ด
เอามีเพชรก็มีแซ่บแล้วเนาะ
มันไม่แซ่บแบบเผ็ด
มาจีหมูค่ะจีหมูค่ะหลังจากนั้นก็จีจีข้าวจีอีกโอ้จีข้าวจีก็กินโอ้กินหลายอย่างเลย
ค่อยมีเยอะเขาจี
เยอะเยอะข้าวจีจีข้าวจีลมวอยวอยลมหนาวจ้าพี่น้องหนาวกับนาปันไดดอกลุกในกระจ้อยลุกมานี่กลับไปแล้วโอ้ตัดมาปลูกกันเด้อหนูยิ้มเด้อ
เยอะ เยอะครับ อืม
หนูยิ้มจะกินจีหมูจ้า
สุกเลยยิ้มนี่
เรา เราไม่ได้เราลอยกระทง
หืม
What?
ย่างมืดนี่บ่
นี่
อืม
หนูยิ้มมาซื้อเฮกกับมีดเหรอมา
โอเค
โอเค
เตรียมกระเทียมเพิ่ม
มืดแล้วเริ่มมืดแล้ว ค่ำแล้ว
พอดีเลย ซอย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 ห่างซอยที่ยิ้ม
เฮงเฮงหันนั้นมันซื้อหลาย
<laughs> มาเด้อจ้าพี่น้องกินจีหมูน้ำยายเด้อจ้าหนูยิ้มกินมั่มๆอยู่นี่ซอยนั่นกับบ่ท่านนี่จ้าพี่น้อง แซ่บบ่ยิ้ม แซ่บอยู่
ยายแซ่บอยู่
โอ้ แซ่บอยู่บ่คุณยกโป้จ้าพี่น้อง ยกโป้ค่ายเขาค่ายออกอยู่ <laughs> ยกโป้ ยกโป้ โอ้จีหมูยกโป้
โอ้ได้กินก้อนหมู่บ่นะ
ได้กินก้อนหมูคนบ่มีเวียกกินก้อนหมู คนบ่มีเวียกกินก้อนหมูจ้า กินบ่มีเวียกกินก้อนหมูจ้าปูสาดไก่กองไฟจ้าหอมหอม หอมหอมจ้าหอมหอมจ้า เอาพอ
อ๋อหมกบุก